สวัสดีครับท่านผู้ฟังท่านผู้ชมครับวันนี้ทีมงานสวทแม่ฮ่องสอนนำท่านมาติดตามเรื่องของการกระตุ้นเศรษฐกิจการค้าชายแดนภายใต้สถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า นะครับ ประเทศไทยเป็นประเทศหนึ่งในประเทศที่อยู่ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้หรืออาเซียนนั่นเองนะครับขณะที่แม่ฮ่องสอนเป็นหนึ่งในสิบจังหวัดที่ติดกับแนวชายแดนประเทศเพื่อนบ้านด้านเมียนมามีความร่วมมือกันหลายด้านครับหนึ่งในนั้นก็คือเรื่องของด้านเศรษฐกิจก็คือการค้าชายแดนนั่นเอง แต่หลังจากที่สถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า เกิดขึ้นส่งผลกระทบทันทีกับสถานการณ์การค้าชายแดนด้านแม่ฮ่องสอนด้านเมียนมารวมไปถึงมูลค่าการค้าชายแดนที่ลดลงอย่างน่าตกใจเลยทีเดียวนะครับโดยสถิติแล้วก่อนเกิดโควิด สิบเก้า มูลค่าการค้าชายแดนของเราอยู่ในระดับที่ดีมากครับแต่ว่าพอถัดจากนั้นเกิดสถานการณ์โควิด สิบเก้า ผลกระทบกับมูลค่าการค้าชายแดนก็เกิดขึ้นทันที แต่อย่างไรก็ตามจังหวัดแม่ฮ่องสอนเล็งเห็นความสำคัญของการกระตุ้นเศรษฐกิจเพื่อก่อให้เกิดรายได้หมุนเวียนในระบบเศรษฐกิจทั้งระดับประเทศแล้วก็จังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับดังนั้นจังหวัดแม่ฮ่องสอนจึงมีมาตรการมีแนวทางในการกระตุ้นเศรษฐกิจการค้าโดยเฉพาะชายแดนด้วยนะครับ แต่อยู่ภายใต้สถานการณ์ป้องกันโควิด สิบเก้า มาตรการนั้นเป็นอย่างไรแนวทางและการดำเนินการเป็นอย่างไรรวมถึงมาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า ด้วยเป็นอย่างไรนะครับวันนี้จะได้มีโอกาสสัมภาษณ์สดครับกับท่านยติวัฒน์มนตรีวัฒน์นายด่านศุลกากรแม่ฮ่องสอนนะครับสวัสดีครับท่านครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับผมภาพรวมของสถานการณ์โควิด สิบเก้า ณ ปัจจุบันในภาพรวมส่งผลกระทบกับการค้าชายแดนบ้านเรานะฮะ
ก็ค่อนข้างมากครับ
ครับ
โดยเฉพาะถ้าเปรียบเทียบทางสถิติเรื่องการนำเข้าส่งออกเนี่ย ตัวมูลค่าเนี่ยหายเอ่อหดหายไปเยอะครับ
ครับ
จากที่เราเคยได้อยู่สูงสุดเนี่ยปีหนึ่งสักประมาณ ห้าร้อยสี่สิบ กว่าล้านเนี่ย
ครับ
ถ้าช่วงเนี่ยเอ่อเทียบในช่วงเดียวกันนะครับ ของปี หกสี่ กับที่ผ่านมาเนี่ย เราควรจะได้ที่ประมาณ สองร้อย กว่าล้าน แต่ตอนนี้อยู่เอ่อมูลค่าอยู่ไม่ถึง
ครับ
หกสิบ ล้านบาทครับ
อ๋อนะครับได้ส่งผลขนาดนี้นะครับแต่เดี๋ยวสักครู่นึงจะค่อยๆลงรายละเอียดเรื่อยๆ
ครับ ครับ ครับ
นะครับถ้าให้คุณผู้ฟังคุณผู้ชมทั่วประเทศได้เห็นตอนในขณะนี้ให้เห็นภาพชัดขึ้น แม่ฮ่องสอนบ้านเราเนี่ยเรามีด่านการค้าชายแดนจุดเกี่ยวกับการค้าเนี่ยกี่จุดตั้งอยู่ที่ไหนเป็นอย่างไรบ้างครับท่านฮะ
อ๋อครับเอ่อจุดที่ท่านยืนอยู่นี่ก็คือที่ทำการด่านศุลกากรแม่ฮ่องสอนนะครับ อยู่ในอยู่ในตัวเมืองเอ่อแม่ฮ่องสอนนะครับ
ครับ
เรามีเอ่อรับผิดชอบพื้นที่อยู่สี่อำเภอของจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับ ก็คือที่อำเภอปาย
ครับ
อำเภอปางมะผ้า อำเภอเมืองแม่ฮ่องสอน
ครับ
สุดท้ายก็คือที่อำเภอขุนยวม จุดผ่านแดนที่เรารับผิดชอบเนี่ยมีสามจุดครับ
ครับ
ก็คือด่านพรมแดนเอ่อบ้านห้วยผึ้ง ด่านพรมแดนบ้านน้ำพิงดิน และสุดจุดจุดสุดท้ายก็คือจุดผ่อนปลนที่เอ่อ ที่อำเภอขุนยวมครับ
อืม
ที่ที่บ้านห้วยต้นนุ่นครับ
ครับผมนะฮะอันนี้ก็คือจุดสำคัญสำคัญที่เกี่ยวข้องกับการค้าชายแดน
ครับ ใช่ครับ
นะครับให้คุณผู้ฟังคุณผู้ชมได้เห็นภาพด้านหลังที่เรายืนอยู่ในขณะนี้นะครับอีกสักครู่หนึ่งก็จะมี พิธีการก็จะมีขั้นตอนในการตรวจปล่อย่
เอ อ ก็เรียกว่าปฏิบัติพิธีการทางศุลกากรครับ ครับ
ครับผมปฏิบัติพิธีทางศุลกากรเดี๋ยวจะพาคุณผู้ฟังคุณผู้ชมไปชมสดๆเลยนะครับ
ครับ ครับ
ตัวเลขของมูลค่าการค้าชายแดนถ้าเกิดเราลองเทียบอะครับท่านครับปีหกสองเอาก่อนสถานการณ์โควิด สิบเก้า
ครับ
แล้วพอเกิดสถานการณ์โควิด สิบเก้ารวมถึงปัจจุบันด้วยเนี่ยตัวเลขเป็นยังไงบ้างครับ
ครับ เอ่อ ก่อนเกิดสถานการณ์เนี่ย ถ้าเทียบปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เนี่ยมูลค่าอยู่ที่ เอ่อ ห้าร้อยสี่สิบสาม ล้านบาท
ครับ
พอปี ปี เอ่อ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เนี่ย เริ่ม เริ่มเกิดสถานการณ์ในเบื้องต้นนะครับ ระลอกแรก
ครับ
การค้าก็ลดลงมาเหลือที่ สามร้อยเก้าสิบหก ล้านบาท
อ๋อ
แต่ว่า สอง ปีเฉลี่ยแล้วเนี่ย เราก็ยังได้เปรียบดุลการค้าอยู่ที่ปีละประมาณ สามร้อย ล้านบาทต่อปีครับ
ครับ
พอปี
อืม
เอ่อ ปัจจุบันเนี่ยมูลค่าลดลงไปเยอะครับ เหลือไม่ถึง ไม่ถึง หกสิบ ล้านบาทครับ
อืมนะครับในช่วงเดียวกันเมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อนๆอ๋อนะครับส่งผลพอสมควรเลยนะฮะ
ของปีที่แล้วใช่ครับ ครับ สมควรครับ
ครับผมนะฮะทีนี้โดยส่วนใหญ่สินค้าที่มีการขนถ่ายระหว่างกันที่ผ่านมา
ครับ
เป็นอย่างไรบ้างครับ
ก็การขนถ่ายสินค้าหรือว่าการแลกเปลี่ยนสินค้าเนี่ย ก็เรื่องในการของ ของสินค้าส่งออก เราก็จะเป็นสินค้าอุปโภคบริโภคเป็นหลัก
ครับ อ๋อ
นะครับ อาจจะมีพวกเครื่องดื่มที่เป็นหลักๆเนี่ยคือเครื่องดื่ม มีวัสดุก่อสร้าง
ครับ
บ้าง แล้วก็มีน้ำมันเชื้อเพลิงเป็นบางส่วน
อืม
ส่วนสินค้าที่นำเข้าเนี่ยก็จะเป็นพืชผลเกษตรตามฤดูกาล
ครับ
อย่างเช่น เอ่อ ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์
อ๋อ
แล้วก็จะมีสินค้าประเภทสิ่งมีชีวิตก็คือโคกระบือ
ครับ
นะครับ มีอยู่สองส่วนครับเป็นการนำเข้าส่งออก
อันนี้ อันนี้เป็นสินค้า อ๋อที่มีการนำเข้าส่งออกระหว่างกัน
ครับ ใช่ครับใช่ครับ
นะครับในส่วนของพอเราดำเนินการเรื่องของการค้าชายแดนมาตลอดทีนี้พอสถานการณ์โควิด สิบเก้า เอ่อเข้ามาเนี่ยครับมันส่งผลนอกจากในส่วนของตัวเลขมูลค่าสินค้าส่งออกที่ได้รับผลกระทบแล้วเนี่ย
ครับ ครับ
ในภาพรวมมันส่งผลอะไรกับการค้าชายแดนบ้างครับ
เอ่อ เห็นชัดๆเลยก็คือตัวเลขสถิติอย่างที่นำเรียนไปแล้วนะครับ
ครับ อืม
ว่าสถิติเนี่ยหายไปเยอะครับ จากปีเทียบในปีช่วงปีเดียวกันเนี่ย
อืม
เอ่อ ของ ของปีที่ผ่านๆมาเนี่ย
ครับ
เราควรจะได้ที่ สองร้อย สองร้อย ล้านนะครับแต่ว่าณปัจจุบันถึงวันเนี้ยของปี
ครับ
หกสี่ เนี่ย เราจะเก็บได้
อืม
ได้ ได้เพียง หกสิบ ล้านนะครับ
อ๋อ
เอ่อ อันนั้นเป็นภาพรวมของ ของสถิติ
ครับ
ในเรื่องของผู้ประกอบการเนี่ยก็มีค่าใช้จ่ายที่เพิ่มมากขึ้นครับ
ครับ
อย่างเช่นค่าขนย้ายที่เพิ่มขึ้น
อืม
ค่าจ้างแรงงานที่ต้องเพิ่มขึ้น
ครับ
รวมถึงธรรมเนียมการซื้อการขายการแลกเปลี่ยนสินค้าที่มันต้องเปลี่ยนไปตามสถานการณ์การแพร่ระบาด
ครับ
ครับ ซึ่ง เอ่อ ตรงนี้ด่านมองว่าการค้าชายแดนเนี่ยมันเป็นหัวใจหลัก
ครับ
แล้วก็เป็น เป็นการพยุงเศรษฐกิจในประเทศเนี่ยทางหนึ่ง
อืม
เพราะว่ามันเป็นแหล่งระบายสินค้าในประเทศออกไป
ครับ อืม
พอระบายสินค้าได้มันก็เกิดเม็ดเงินเกิดการจ้างแรงงาน เพราะฉะนั้นถ้าการค้าชายแดนสะดุดเนี่ยมันก็น่าจะส่งผลกระทบในระยะยาวในเศรษฐกิจโดยรวมและโดยเฉพาะในเศรษฐกิจของจังหวัดแม่ฮ่องสอนเองครับ
อืม ครับ ถ้าเราเชื่อมโยงให้คุณผู้ฟังคุณผู้ชมได้เห็นภาพก็คือว่ามูลค่าการค้าชายแดนกับเงินในกระเป๋าสตางค์ของพี่น้องประชาชน ถ้าเกิดมีการเคลื่อนย้ายมีการขนส่งอย่างต่อเนื่องรายได้เข้ามาอย่างต่อเนื่องเกิดการจ้างงาน
ใช่ครับ
พี่น้องแรงงานเองก็มีเงินในกระเป๋าไปจับจ่ายใช้สอยไปทานข้าวไปซื้อผักซื้อผลไม้ซื้ออะไรเงินก็จะกระจาย
ถูกต้องครับ ถูกต้องครับ
อ๋อ ครับเพราะนั้นนี่คือผลกระทบนะที่เกิดขึ้นทีนี้หลังจากที่เกิดสถานการณ์โควิด สิบเก้า แล้วเนี่ยพิธีการทางศุลกากรนะครับในการส่งออกในการขนในการขนถ่ายสินค้าเนี่ย
ครับ
เปลี่ยนไปจากเดิมไหมจากเดิมเป็นอย่างไรแล้วพอเวลาสถานการณ์โควิด สิบเก้า ขึ้นมามาตรการที่จะเข้ามาดูแลโดยเฉพาะการป้องกันโควิด สิบเก้า เปลี่ยนไปไหมฮะท่านฮะ
เออเปลี่ยนครับ คือโดยหลักการนำเข้าส่งออกเนี่ยก็ต้องมีมีเรื่องของแรงงานที่ข้ามไปข้ามมานะครับ
ครับ อ๋อ
รวมถึงตัวยานพาหนะคือรถบรรทุกเนี่ยก็ต้องข้าม
ครับ
แต่พอมีมาตรการโควิดเนี่ยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดท่านสิทธิชัยจินดาหลวง
ครับ
เอ่อโดยความเห็นชอบของคณะกรรมการโรค ติดต่อจังหวัดแม่ฮ่องสอนเนี่ยก็ได้วางหลักเกณฑ์ครับในเรื่องการการเอ่อขนส่งสินค้า
ครับ
ให้ได้เพียงเรื่องแค่การขนถ่ายสินค้า
อ๋อจากเดิมขนส่ง
จากการที่ข้ามแดน
อ๋อ
จากการที่ข้ามแดนนี้แค่แค่ให้เหลือแค่การขนถ่าย คือไปกำหนดจุด
ครับ
safety zone
ครับ
ว่าสินค้า เอ่อจะต้องอยู่ในเขต safety zone รถของสองประเทศคือไทยกับประเทศเมียนมาเนี่ยต้องหันหลังชนชนกัน แล้วก็มีการขนถ่ายสินค้าณจุดที่กำหนด
อ๋อ
จะห้ามคนและรถข้ามแดนไปมาครับ
ครับ อืม
อันนี้คือคือคือจุดต่างจากที่เคยปฏิบัติสืบต่อกันมาครับ
ครับ อ่าจากเดิมนี่คือข้ามไปข้ามมา
ครับ ใช่ข้ามไปข้ามมาครับ
อ๋อตอนนี้คือท้ายชนท้าย
ท้ายชนท้ายครับอยู่ในจุดที่กำหนดเท่านั้น
อ๋อนะ
แล้วก็เข้มงวดไปถึงขนาดว่าคนที่จะเข้าพื้นที่ได้ต้องมีส่วนเกี่ยวข้อง
ครับ
แล้วก็จะต้องผ่านการคัดกรองตามมาตรฐานที่ทางสาธารณสุขจังหวัด
อืม ครับ
กำหนดครับ
ครับนั่นหมายความว่าจุดจุดที่จะมีการ ขนถ่ายสินค้าที่จุดตามตามจุดการค้าเนี่ยก็จะมีจะมีบุคลากรหรือมีกระบวนการตรงนั้นอีกด้วยส่วนหนึ่ง
ครับ ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับพอพอตรวจปล่อยสินค้าจากทางทางด่านพิธีการทางนี้ขึ้นไปแล้วเนี่ย
อ๋อครับ ครับ
รถบรรทุกก็จะเดินทางไปณด่านพรมแดนท
ครับ
ี่เขาเขาร้องขอว่าเขาจะส่งออกที่ใดนะครับ
ครับ
และตรงนั้นก็จะมีเจ้าหน้าที่ของศุลกากรอีกชุดหนึ่งในการตรวจสอบ
อืม
แล้วก็จะมีน้องทหารกับน้องอสเนี่ยช่วยช่วยอีกแรงหนึ่งในการกำกับการขนย้ายสินค้าให้เป็นไปตามหลักเกณฑ์ที่ทางจังหวัดกำหนดครับ
อืมนะครับคุณผู้ฟังคุณผู้ชมครับเราเห็นภาพรวมแล้วนะครับว่าสถานการณ์โควิด
ครับ
สิบเก้า ส่งผลการค้าชายแดนอย่างไรซึ่งแน่นอนครับประเทศไทย เราเป็นหนึ่งในภูมิภาคอาเซียนนะครับดังนั้นเนี่ยผลกระทบที่เกิดขึ้นไม่ใช่เฉพาะจุดใดจุดหนึ่งแต่กระทบทั้งหมดเลยและแม่ฮ่องสอนเป็นหนึ่งในสิบจังหวัดที่ติดกับแนวชายแดนด้านเมียนมาด้วย
ครับ
นะครับดังนั้นท่านจะเห็นภาพแล้วนะครับว่าเป็นอย่างไรเอาละครับสุดท้ายณจุดนี้นะครับอยากให้ท่านได้ฝากถึงพี่น้องประชาชนผู้ประกอบการก็ดีเรื่องของความมั่นใจในด้านของมาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า ในการขนถ่ายสินค้าระหว่างกันแล้วก็มูลค่าการค้าชายแดนด้วยครับ
ครับก็อยากให้พี่น้องประชาชนนะครับมีความมั่นใจในเรื่องการป้องกัน การระบาดของโควิด สิบเก้า นะครับเพราะว่าทางเจ้าหน้าที่ในส่วนที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นด่านศุลกากรเอง น้องๆทหารหรือน้องๆอสเนี่ยก็ช่วยกันตรวจตาให้เป็นไปตามหลักเกณฑ์ที่จังหวัดกำหนดนะครับเริ่มตั้งแต่เรื่องการตรวจวัดอุณหภูมิร่างกายของ คนขับรถก็ดีแรงงานก็ดีนะครับ จัดจุดบริการให้มีการล้างมือนะครับแล้วก็มีจุดทิ้งขยะติดเชื้อก็คือหน้ากากอนามัยที่ที่เราใช้อยู่เป็นประจำ ตัวด่านเองเนี่ยได้ ประชุมหารือกับทางผู้ประกอบการเป็นระยะนะครับว่าให้เข้มงวดตรวจสอบ ทั้งผู้ขับรถซึ่งซึ่งเป็นรถมาจากต่างถิ่นแล้วก็รถที่ที่อยู่ในท้องถิ่นซึ่งเป็นผู้รับจ้างขนส่งอีกทอดหนึ่งเนี่ย ให้ให้ระมัดระวังการแพร่ระบาดนะครับส่วนในเรื่องของสาธารณสุขเนี่ยท่านก็ได้ อนุเคราะห์จัดเจ้าหน้าที่มาตรวจหาเชื้ออยู่เป็นระยะครับ ซึ่ง ก็ขอให้มั่นใจครับว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยทำเต็มกำลังความสามารถแล้วก็ไม่ได้ประมาทนะครับ เอ่ออย่างที่ ทราบกันว่า การ์ดอย่าตกครับแล้วก็ขอให้เพิ่มความระมัดระวังมากขึ้นแล้วถ้าเราได้รับวัคซีน ครบตามจำนวนแล้วเนี่ยผมก็ว่าเรื่องเรื่องโควิดเนี่ยก็น่าจะเบาบางลงนะครับถดถอยลงเศรษฐกิจก็น่าจะดีขึ้นตามลำดับครับ
ครับผมเอาละนี่คือความห่วงใยของท่านนายด่านศุลกากรแม่ฮ่องสอนนะครับสร้างความมั่นใจเรื่องของมูลค่าการค้าชายแดนกระตุ้นมูลค่าการค้าชายแดนภายใต้สถานการณ์โควิด สิบเก้า ด้วยความสำเร็จของทุกๆท่านการ์ดไม่ตกนะฮะ
ครับ
เอาละครับวันนี้ต้องขอบพระคุณครับท่านยติวัฒน์มนตรีวัฒน์ท่านนายด่านศุลกากรแม่ฮ่องสอน ที่ได้ร่วมสัมภาษณ์สดกับเราในครั้งนี้ขอบพระคุณท่านครับ
ครับสวัสดีครับ